สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซลล์ปุณนะคะ แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็กับลูกค้าพี่หน่งเลยยังไม่เคยเจอหน้ากันนะคะ มีแค่โทรคุยแล้วก็ add ไลน์กัน ก็คือเป็นการคุยออนไลน์ แล้วก็พี่หน่งก็โอนจองทันทีหลังจากคุยนะคะ แล้วเราก็ทำสัญญาไฟแนนซ์เพียงแค่1วันเนาะแล้วแต่ว่ามันติดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็คือผลอนุมัติเลยนะคะ
ครับหนึ่งวัน ครับ
ก็ได้รับรถแบบนี้ ขอสอบถามพี่หน่งว่าทำไมพี่หน่งถึงเลือกมาซื้อรถกับปุณทั้งๆที่เราอยู่ไกลคนละจังหวัดเลยอะ
ก็เบื้องต้นก็คือดูในรีวิวก่อนหน้าที่น้องปุณดูแลลูกค้าคนอื่นนะครับแล้วประกอบการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ในส่วนของรายการของแถมชุดแต่งนะครับก็ไม่เหมือนโชว์รูมอื่นที่
ค่ะ อือฮึ
ดู มานะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของโชว์รูมปุณเลยค่ะ
ครับในที่อื่นแล้วคือว่าดูจากรีวิวแล้วก็คอมเมนต์ของใน Facebook ที่เป็น เหตุผลในการตัดสินใจครั้งนี้
ค่ะอ่าฮะในการพิจารณาแล้วก็ประกอบการตัดสินใจใช่ไหมอ่าฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
แล้วระหว่างเนี้ยที่เราคุยกันอ่ะปุณให้คำแนะนำดีไหมดูแลพี่หน่งดีไหมคะ
ก็ระหว่างที่ตัดสินใจจองเสร็จก็น้องคุณก็ดูแลมาตลอดครับไม่เคย
ค่ะ
ทอดทิ้งแล้วก็ให้คำตอบทุกอย่างเวลาที่สงสัยอะไรในการที่จะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อรถครั้งนี้สอบถามให้คำตอบทุกครั้ง
อ่าฮะ ค่ะแล้ววันนี้ก็ของแถมครบเนาะแล้วก็รถสวยถูกใจพี่หน่งไหม
ครับ ครับผมถูกใจมากครับ
โอเคค่ะยังไงอะหนูขอบคุณพี่หน่งมากๆที่ให้โอกาสปุณกับมานี่ดูแลนะคะแล้วก็
ครับ ก็ขอบคุณน้องปุณนะครับที่มาส่งถึงระยองด้วย
ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าหนูแนะนำบอกต่อให้หนูด้วยนะคะเอ้ยให้พี่หน่งแนะนำลูกค้าให้หนูด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ขออวยพรลูกค้าก่อนเลยว่าขอให้ได้รถน้องแพนด้าคันนี้ไปนะคะ ก็ขอให้เดินทางที่ไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
นำพาเงินทองเข้าสู่ครอบครัวนะคะ แล้วก็พี่ผู้หญิงด้วยนะ
ครับผม ครับเช่นกันครับ
ค่ะ
ก็ให้เดินทางกับ ปทุมธานีโดยสวัสดิภาพเหมือนกัน
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมีโอกาสก็มาเที่ยวระยอง
ยินดีค่ะ
ครับ
และนี่ก็เป็นคำยืนยันจากพี่หน่งนะคะ ลูกค้าของปุณเองตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ ถ้าอยากให้ปุณดูแลแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเซลล์ปุณและเซลล์มันนี่ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย พี่หน่งขอบคุณมากๆเลย
ครับ ครับ
แล้วไปไหนต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวโอน เดี๋ยว